ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย
สวัสดีนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครอบครัวพาเที่ยวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะพาเจ้า ADV 350 ของเรานะครับมาทำการเปลี่ยนยางนะครับซึ่งยางรอบนี้ก็จะเป็นยางคู่ที่2เองนะครับที่เราเปลี่ยนมาต้องนับเป็นคู่ที่3ไหมก็ยางติดรถมานะครับแล้วก็เป็นPirelli Diablo Scooter นะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่งมาเปลี่ยนนะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็เป็นยางเส้นที่3เดียตั้งแต่ใช้รถมาถ้างั้นถูกไหมยางคู่ตัวแล้วก็เปลี่ยนมาแล้ว1ครั้งแล้วก็ครั้งนี้กำลังจะเปลี่ยนในรอบที่3นะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ ซุ้มโจ้อินดี้นะครับอยู่ แถวแถวคลอง4นะครับคลอง4รังสิตนี่แหละก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับมาไม่ยากนะครับหาง่ายนะครับ มาตาม GPS ก็มาได้เลยนะครับ จากถนน เขาเรียกว่าอะไรรังสิตนครนายกนะครับเข้ามานิดเดียวเองตรงคลอง4เข้ามานิดเดียว ประมาณกิโลเดียวก็ถึงแล้วนะครับหาง่ายอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะเลือกยาง ยี่ห้อไหนนะครับรุ่นไหนนะครับให้กับเจ้า ADV 350 ของเรานะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับแล้วก็ไปดูกันด้วยว่าขั้นตอนเปลี่ยนยางของทางร้านเขามีอะไรบ้างอย่างไงนะครับแล้วก็ทางร้านเขามียางยี่ห้ออะไรให้เลือกบ้างเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายบรรยากาศนะครับภายในร้านให้ดูด้วยเช่นกันนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าตอนนี้ รถเราใช้มากี่กิโลแล้วนะครับแล้วก็สภาพยางที่ใช้มานะครับ เป็นยังไงกันบ้างไป ตอนนี้นะครับมาดูกันนะครับว่ารถเราใช้ไปกี่กิโลแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ50,035 กิโลนะครับ50,035 กิโลดังนั้นก็คือแสดงว่าเราใช้ยางคู่นี้นี่มาประมาณ20,000 กว่ากิโลแล้วนะครับยางคู่เก่าของเรานะครับ อันนี้ก็สภาพยางนะครับสภาพยางเดิมของเราเนี่ยที่เราได้เปลี่ยนมาประมาณ 23,000 นะครับที่เราใช้มาคู่นี้ ก็ต้องบอกว่า ตรงระหว่างไอ้สะพานยาง ก็ถือว่ายังพอได้นะครับยางหน้านะครับ แต่เราก็เปลี่ยนแล้วแหละเพราะว่ามัน 20,000 กว่าโลแล้วยังไงก็ต้องเปลี่ยน นี่ มาดูยางหลังมันบ้างนะครับยางหลัง นี่ ยางหลังครับก็เหมือนที่รีวิวไปครั้งที่แล้วก็คือลักษณะมันเริ่มป้านแล้วเนี่ยพอเราบรรทุกหนักนะครับเริ่มป้านแล้วมันไม่ค่อยกลมแล้วเห็นไหมเนี่ยเป็นสันแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจากสะพานยางก็ถือว่ายังได้อีกนิดหน่อยนะครับมันยังไม่ไอ้นี่เท่าไหร่เนี่ยสะพานยาง แต่ก็มันใช้มา 20,000 กว่าโลแล้วนะครับเพราะเราเดินทางไกลบ่อยเดี๋ยวเราต้อง ยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ประมาณ 23,000 กว่าแล้วนะครับไอ้ยางคู่นี้
ซุ้มโจ้อินดี้นะครับก็อยู่ที่ รังสิตคลอง4นะครับจังหวัดปทุมธานี ต้องบอกว่าที่ร้านนี้นะครับหรือว่าที่ซุ้มนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเขาใช้ คำว่าซุ้มนะครับซุ้มนี้ก็จะเป็นการ ให้บริการนะครับและ service นะครับทั่วไปเลยนะครับแต่เบื้องต้นที่คุยกับทางพี่โจ้คร่าวๆแล้วคือทางร้านเขาจะเน้นเป็น service เป็นหลักนะครับในส่วนของการแต่งแรงแต่งซิ่งอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่นะครับแต่สามารถพูดคุยได้นะครับว่าอยากได้อะไรยังไงอะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองคุยได้ปรึกษาได้นะครับ ส่วนในการเปลี่ยนยางของเราในครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าเครื่องมือของที่ร้านนี้นะครับโอ้โหมีแบบครบเลยนะครับครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ถอดใส่การถ่วงล้อนะครับการ เขาเรียกว่าอะไรตั้งศูนย์ใช่ไหม ไอที่แกว่งแกว่งแกว่งอ่ะไม่แน่ใจว่าอะไรเหมือนกัน ถ่วงล้อใช่ไม่ใช่ตั้งศูนย์นะครับ ตั้งศูนย์นั้นมันรถยนต์นะครับ นะครับแล้วก็ยางนะครับที่ร้านเขาก็มีให้เลือกอยู่หลายยี่ห้อเลยนะครับที่ลองถามคร่าวๆเนี่ยมีถึงประมาณ 4-5 ยี่ห้อเลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่า ความต้องการนะครับของเจ้าของรถหรือว่าของลูกค้าเองว่าอยากได้ ประมาณไหนฟีลลิ่งประมาณไหน นะครับรวมถึงราคานะครับโดย ของผมเนี่ยจะเน้นที่การใช้งานแล้วก็อะไรที่ราคาไม่สูงมากเป็นหลัก
นี่นะครับตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยยางที่เราเลือกก็จะเป็นยาง EUROGRIP นะครับซึ่งได้ สอบถามทางพี่โจ้เขาแล้วนะครับว่าแนะนำราคาประมาณนี้นะครับตัวไหนที่เหมาะกับการออกทริปนะครับที่เหมาะกับครอบครัวเรานะครับพี่โจ้ก็บอกลองใช้ตัวนี้ดูนะครับก็เดี๋ยวหลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะไปลองทำการลองขับขี่นะครับว่าความรู้สึกการขับขี่ของยางตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมา รีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะขี่สัก1,000 โล 2,000 โลประมาณนี้เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
โอเคนะครับก็จากที่เรา เปลี่ยนยางมาแล้วเราก็ได้ขี่จากร้านนะครับที่คลอง4มาที่บ้านนะครับ ตอนแรกมันอยู่ที่35ตอนนี้60ประมาณ20กิโลนะครับประมาณ20กิโลนะครับ สัมผัสแรกต้องบอกว่า ลักษณะของตัวยางแล้ว ไม่ได้ นุ่มมากนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับแข็งกระด้าง ต้องบอกว่า อารมณ์แบบเนี้ยอันเนี้ยความรู้สึกส่วนตัวก็คือชอบเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบยางมันนุ่มถ้ายางนุ่มเนี่ยมันแบบรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมั่นใจอ่ะมันนุ่มมันยุบยุบอะไรเงี้ยไม่ค่อยมั่นใจหรือถ้าแข็งไปเนี่ยมันก็จะ เหมือนกระด้างนะครับเวลา เจอทางขรุขระหรือว่าหลุมอะไรเงี้ยมันก็จะกระด้างนะครับแต่อันนี้ต้องบอกว่าสัมผัสมันประมาณ ค่อนไปทาง ไม่นุ่มค่อนไปทางออก แข็งนิดๆแต่ก็ไม่ถึงกับแข็งกระด้างนะครับต้องบอกว่าความรู้สึกอันนี้ถือว่าชอบอยู่นะครับแล้วก็ การพลิกรถไม่ไวมากเท่าไหร่นะครับจะไม่เหมือนตัวของที่เคยใส่ตัวก่อนหน้านี้อันนั้นจะพลิกรถแล้วปุ๊บแบบพลิกแล้วแบบเหวออันนี้จะพลิกแล้วไม่เหวอหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเริ่มชินกับยางลักษณะแบบนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ตัวเนื้อยางนะครับ ที่บอกว่าไม่นุ่มจนเกินไปแต่ก็ไม่แข็งนะครับแต่ลองกดดูแล้วเนี่ย มาใกล้ๆมาใกล้ๆเห็นไหมนะ กดและยางมันก็ เนี่ยพูดถึงยางมันก็เป็นรอยนะมันก็นุ่มอยู่นะแสดงว่ามันเป็นน่าจะเป็นอารมณ์ของยางอ่ะก็คือไม่นุ่มมากแล้วก็ ไม่แข็งจนเกินไปต้องบอกว่า feeling แรกนะครับที่ขับขี่ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องลองขี่สัก 1,000 หรือ 2,000 โลแรกก่อนนะครับและเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ ที่นะครับจากที่เราไปเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับยาง EUROGRIP ตัวนี้เราได้ไปทำการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็จะมาบอกความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกที่ได้ทดลองใช้นะครับ ประมาณ 1,000 กิโลนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวมาดูกันนี่ที่หน้าไมค์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 50,100เอ้ยไม่ใช่51,164นะครับ ตอนเราเปลี่ยนนะครับ ตอนนั้นมัน 50,000 นิดๆนะครับก็ตีแล้วประมาณ1,000 โลแล้วกันนะครับ1,000 โล1,000 โลนิดๆ1,100ประมาณนี้นะครับ จากที่สัมผัสนะครับ ตอนแรกเลยนะครับ ที่บอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็คือมันจะลักษณะกระด้างกระด้างนิดนึงนะครับ ลักษณะไม่ใช่ยางที่นุ่ม นุ่มมากนัก ไม่ใช่ไม่นุ่มเลยอ่ะความรู้สึกส่วนตัวนะ แต่พอใช้ไป สักระยะหนึ่งนะครับ มันจะรู้สึกว่ามันเริ่ม นิ่มขึ้น นิดนึงนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ให้ความรู้สึกว่านุ่มนวลอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่า แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบยาง ประมาณนี้มากกว่านะครับ เพราะว่าไม่ชอบที่มันนิ่มมาก ถ้านิ่มมากแล้วมันจะรู้สึกแบบเหมือนเนี่ยการทรงตัวแบบเราอาจจะไม่ชินไงมันจะแบบ คล้ายๆยางอ่อนอย่างนั้นนะแบบนั้นนะไม่ค่อยชอบนะครับ อันนี้จะรู้สึกว่าเหมือนยางจะแข็งๆนิดนึงนะครับ แต่โอเคโดยส่วนตัวแล้วชอบครับ ต่อมานะครับ การพลิกรถไม่ไวมากนะครับ ไม่ไวมาก พูดถึงลักษณะแบบนี้ผมชอบมากกว่า เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบเล่นโค้งไม่ใช่พลิกไปมาอะไรเงี้ยนะครับ ว่า ไม่ค่อยชอบมากนะครับไอ ยางก่อนหน้านี้ที่ว่าหน้ามันไวอย่างเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกเวอร์ๆนะครับ แต่เนี้ยรู้สึกว่าโอเคการ เขาเรียกว่าการทิ้งโค้งการอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่พลิกแล้ววุบไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่ามัน smooth กว่านะครับ โดยส่วนตัวแล้วถือว่าชอบนะ ต่อมานะครับการทรงตัวนะครับ การทรงตัวนะครับ เนื่องจากหน้ามันไม่ไวมากนะครับ เวลาซิกแซกเวลาทางรถติดอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าถือว่าโอเคนะครับ มันทำให้ทรงตัวได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่อันนี้ยางที่ได้ใช้ไปครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใช้ประมาณนี้นะครับแค่นี้ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ทิ้งโค้งอะไรมากมายมีนิดๆหน่อยๆเนี่ยมาถึงแค่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขี่ขึ้นดอยขี่อะไรอันนี้ขี่แค่ทางเรียบที่ใช้งานทั่วไป ในกรุงเทพ และปริมณฑลนะครับยังไม่ได้ทิ้งโค้งมากนะแล้วก็อันนี้เราลองมากดยางนะครับลองดูหน้ายางที่ แต่หน้ายางมันก็นิ่มนะครับเห็นไหมจิ้มแล้วเนี่ยเป็นรอยเลยกดเนี่ยไม่ก็ถือว่านิ่มนะแต่มันแค่ให้ความรู้สึกว่ามันไม่นุ่มมาก ถ้าด้านข้างล่ะด้านข้าง ก็ พอๆกันนะด้านข้างกับตรงกลางเนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้นุ่มมากนะครับแต่ก็ไม่ได้แข็งมากยังจิ้มแล้วยังเป็นรอยเล็บอยู่นะครับไม่ได้กดน้ำหนักอะไรมากนัก ก็ต้องบอกว่าถือว่าโอเคเลยนะ ใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับ ได้ลองขี่ฝนตกเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆก็มีช่วงที่ฝนตกมาบ้างนะครับตก ปล่อยๆนะครับแล้วก็ทางที่มันเปียกหลังจากที่ฝนหยุดตกแล้ว รวมถึงขี่ลุยฝนได้ครั้งเดียวมั้งแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมากมายนะ ต้องบอกว่าไม่มีอาการดิ้นเลยครับอันนี้ต้องบอกว่าชอบแล้วก็ทำให้เชื่อมั่นในยางได้ในระดับหนึ่งเลยครับแต่ก็ยังไม่ได้ลองที่ความเร็วสูงขี่ไกลๆบรรทุกเยอะๆอะไรอันนั้นก็ยังไม่ได้ลองนะครับในช่วงที่ฝนตกนะครับ ต่อมาทำความเร็วนะครับที่ขี่นี่140 150ก็ยังถือว่านิ่งอยู่นะครับไม่มีผลยางไม่มีผลอะไรนะครับก็ถือว่า ขี่ดีหน้าไม่ได้ส่ายไม่ได้เบาอาการแบบไม่เหวอนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ขี่มา ได้ประมาณ 1,000 กิโลต้องบอกว่าถูกใจนะครับถูกใจและที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย 3,000 กว่าบาท พร้อมใส่พร้อมถ่วงพร้อมเปลี่ยนนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับใน ระดับของยางประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่งบประมาณไม่มากนักนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะครับตัวยาง EUROGRIP ตัวนี้ นะครับโอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อย สุดท้ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามนะครับในช่องของครอบครัวเรานะครับครอบครัวพาเที่ยวสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ